โอ้ ลูกสุนัขอีกแล้ว โอ้ย หมาแม่ หมามันแล่นอยู่เลย ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC เพื่อนๆ และ FC วันนี้ผมลุงโรจน์พาลุย จะเอาหมายช่องทางธรรมชาติตัวเองวันนี้ เพราะว่าหมายข้างล่างนี่ผมไปลุยแล้วเมื่อคืนนี้นะ ผมวัดดูระหว่างลวดกับเสือตบตูด ไม่มีอะไรสักอย่างเลย แห้วหมด แห้วหมดเลย แห้วหมด เอาหมายนี้ เอาหมายส่วนตัว ผมมีกับดักหลายอย่าง มาดู ดูใกล้ๆ ก่อน เดี๋ยวให้เพื่อน FC ดูใกล้ๆ ก่อน นี่ ดูกันเลย สวัสดีครับ อีกครั้ง จังบ่คักใจเพิ่นว่า จังได้มักบ้านคักใจ เฮ็ดเฮือนบ่ถามผู้อยู่นี่ มันก็ยากสิได้ม้างนะครับเนาะ บ่ทนสิได้ม้างเพิ่นว่า คันเฮ็ดเฮือนเลยเนาะ ทำบ้านไม่ถามเจ้าของบ้านนี่มันจะทำยาก นี่ครับผม อุปกรณ์ ก็แล้วก็บ่ให้ห่างนะครับเนาะ มื้อนี้เอา ผมมาแบบใหม่ นี่ ผมจะให้ดูด้วยกันเลย เอาเป็นอันว่าเบิ่งวิวนะครับเนาะ บาดนี้เฮาเอาเป็นเบิ่งธรรมชาติ แล้วผมจะพาลุยเลย ลุงโรจน์จะพาลุยเลย กับดักกะที่เห็นนี่ครับเนาะ กับดักกะที่เห็นนี่นะ เอ้ย ช้านิดนึง ต่างดูวิวนะครับเด้อ ดูวิวไปนำกัน โอเค ทีนี้ นี่ครับผม มีรำอยู่ตรงนี้ มีเบ็ดอยู่ มีอะไร ไม่ใช่เบ็ด ไม่ใช่เบ็ด มีลวดอยู่ สี่หลัง แล้วก็มีรำ ผมจะกองรำด้วย หมายใหม่ หมายใหม่ มีลวดสี่หลัง มีรำพร้อมนะครับเนาะ มีรำพร้อม อันนี้คือพรเข่าครับผมนี่ ว่าหลอดพรเข่าหนู นี่เสียบเส้นนี้ครับผม ความเป็นจริงเสียบเส้นนี้เลย นี่ เสียบเหล็กมันทะลุ แล้วก็จะมีเชือกอยู่ตรงนี้ นี่เชือก นี่เชือกอยู่ตรงนี้ มัดเพื่อไม่ให้หนูมันเอาไป เชือกสิอยู่นี่นะครับเนาะ มัดแล้วเชือกสิอยู่นี่ เสียบจุ๊บลงไปเลย อันนี้คือมีเข่ากับมีห้ำนะครับเด้อ มีข้าวและมีรำด้วยตรงนี้ นี่แหละ มันต้องเจออย่างนี้บ้าง นี่มีรำตรงนี้ และมีเบ็ด ผมจะไปหวดเบ็ด มื้อนี้จะเอาเล่นพายเจ้าของมันก็น่าจักบาทนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นเทิง ไป ลุยเลย อุ้ย นี่ขาดไม่ได้เลย กับดักทวด นี่กับดักของพ่อ ผมก็เลยคิดค้นนะครับเนาะ ข้าวเมื่อหลายปีก่อน ผมก็อยู่กับพ่อ นี่นะครับ สถานที่อยู่ก็เคยอยู่ในนี้แหละ สัตว์ป่ามันก็ลงมาแต่ภูนะครับเนาะ มันลงมานำหัวไฮ่ไปนาเฮา มันลงมานำหัวไฮ่ไปนาเฮากะ มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะครับ บางเทื่อก็กินข้าวไฮ่เฮา เฮาก็ใส่เอานำ ผมก็เลยเห็น เพราะว่าเห็นอันพ่อแม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดนะครับ พาทำ โอ้ เดี๋ยวผมนิดนึง นิดนึง นิดนึง เดี๋ยวผมจะพาลุยเลย ไป พูดแล้วก็ลุยกันเลย